ก็สวยอยู่
เอาโบมบักมีพี่น้อง
อยู่อยู่
อ่ะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่
ใต้ของยีกูถ้ากับแก เอา
สวยอูลูคือปลา
อ่ะ บักมีค่ะเอามาโบมพี่น้อง
เอา
เบิ่งหน้ากับปานใส่แป้งเทือน
สั่งสั่งซื้อแบบผู้ชายนะโอ้
บ่มีไผเตือน
นี่ค่ะ มันประทันสุกดีนะพี่น้องถ้าเอามาโบม
แต่แม่มาสิดื้อว่าใส่เนี่ย
สวยอยู่
เขาเทจังใด
ว้า
การที่เขาสิโบมบักมีน่ะ
พอสูสิบ่ทันคืนนี้
เอาความสิยัดไปกะ
เขาต้องเอาไม้ตอกตรงนี้เด้อพี่น้อง
ตัว
เสียขวนมัน
มาถามส่อง
ตีนย่ำไว้ค่ะ
เอาไว้ไว้
ตอกลงไปค่ะ
ตัวให้วิจักวาจากพูดก็มี
อันนี้เขาเอิ้นว่าโบมบักมีการโบมบักมี ตอกลงไปพี่น้อง
อืมวิตามินซีพักกินกินมา
สวยอยู่ แล้วงานกลับบ้านเมื่อนอนให้ฉันเว้าหยังก่อนเด้อหมู่ให้สูฟัง
ข้าวเดียวกับสุกค่ะพี่น้องทำให้จังซี่อันนี้คือโบมมีพี่น้องเขาก็วางไว้เลย
แม่บอกก็สดชื่นค่ะรื่นวิตามินซีค่ะแม่บอกก็สดชื่นนะคะ
แล้วก็รออย่างเดียวคือ รอมันสุกรอกลิ่นหอมของมันค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวรถแหละ
<laughs> บักมีมาจากชัยภูมิพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะการบ่มบักมีพี่น้องเขาไม่ได้ไปใส่หมดหนึ่งใส่แก๊สเท่านั้นเลยค่ะ
ถ้าแตกว่าสั่งกินลงไปอีเป่า
บักมีดอกบักใหญ่หนึ่ง <coughs> พูดได้เห็นบ่
อืม
<laughs>
กินลงไปจ้ากินหลายๆกินลงไปจ้า
บักมี่นะจ๊ะโบมค่ะพี่น้อง เอาไม้ตอกลงไปค่ะเขาก็ตั้งไว้เลย
กินแล้วก็ห้ากับคอมเก้าอีผีเป่า
เดี๋ยวมันก็สุกค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วนะคะสาวน้อยน้ำมนต์คนหน้าไซอำเภอแวงใหญ่แบบใหม่ในเพียงวีสเดย์ขอตัวไปก่อนค่ะการโบมบอกมีจ้าแตวแล้วแนว โอ้ ไปแล้วค่ะ เอาตั้งไว้ก่อนพี่น้อง
ใครที่ไปนอนใกล้กันนอนใกล้ปะนั้น
โบมบอกมีนะคะ ตอก
ไม่ขอของกับนอนใกล้
<laughs> มันเหม็นเหล่าติดจ้า
ไม่ขอของกับนอนใกล้
ตั้งไว้นี่ค่ะ
สมหน้าเปียง
<laughs> อันนี้ บักมี่ เฮาอ่อนหมูเฮาสิซุปค่ะพี่น้องปาดแล้วก็ต้มไว้แต่ซุปค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> สวัสดีค่ะ